สวัสดีครับท่านผู้ชม และเพื่อนๆนะครับ ก็ลองมาดูครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่องนะครับ ก็สายแล้วนะครับ ก็เริ่มจะหิวข้าวหิวน้ำกันแล้วครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ผมก็จะเอาสูตรใหม่วิ่งล่างตัวเดียวนี้นะครับ มาให้ลุ้นไม้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เขา ก็ได้หลุดไปสองงวดนะครับ ที่ผ่านมานะครับ หลุดไปสองงวดนะครับ งวดงวดนี้ผมก็จะมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วผมก็ไม่ได้เอาไปลงให้นะครับ สูตรนี้นะครับนะครับใหม่วิ่งล่างแม่นๆนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ถ้าได้ติดตามนะครับ ช่องไทยพารวยนะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ เป็นสูตรวิ่งล่างเด่นล่างนะครับ เด่นวิ่งล่างนะครับ ได้แค่ตัวเดียวงวดที่ผ่านมาก็ได้เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ก็ออกศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนมากจะมาเป็นหลักสิบนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนมากจะมาเป็นหลักสิบงวดนี้มาสองตัวมาเบิ้ลนะครับ จะ ผมก็วางไว้เป็นหลักสิบให้นะครับ แล้วงวดที่จะถึงนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ นะครับใหม่วิ่งล่างนะครับ ได้เด่นแค่ตัวเดียว มาดูงวดแรกกันก่อนนะครับ ได้แปดก็ออกแปดเก้านะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ งวดที่สองก็ถัดมาก็ได้สองก็ออกอยู่ที่สองหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ งวดที่สามก็ได้เลขสี่นะครับ ก็มาสี่หกก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ แล้วงวดถัดมาก็ได้เลขเก้านะครับ ผลสองตัวก็ออกอยู่ที่สองแปดงวดนี้หลุดไปนะครับ หลุดแล้วหลุดไปนะครับ เราไม่แต่งเติมเสริมตัวเลขใหม่นะครับ ให้มันถูกนะครับ ก็ถัดมาก็ได้เลขเก้านะครับ ก็ผลก็ออกอยู่ที่เก้าสี่นะครับ เลขเก้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ เดี๋ยวถัดมาก็ได้เลขหกตัวเดียวนะครับ ก็หลุดอีกนะครับ ผลสองตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สามเจ็ดนะครับ ก็ได้หลุดไปนะครับ เลขหกนะครับ หลุดนะครับ เลขหกไม่มีเลยภายใน สองตัวล่างรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ออกสามเจ็ดนะครับ เลขหกก็หลุดไปนะครับ หลุดแล้วก็หลุดไปนะครับ ก็ถัดมาก็ได้เลขห้านะครับ ผลสองตัวก็ออกอยู่ที่ห้าเก้าที่ผ่านมานะครับ เลขห้าก็มาติดอยู่ที่ หลักสิบล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วถัดมานี้ที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมานี่ครับ ได้เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ตามสูตรนะครับ ตามสูตรได้เลขศูนย์ตัวเดียวก็ผลก็ออกอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับงวดนี้มาสองตัวไรเบิลนะครับศูนย์ศูนย์นะครับ สูตรใหม่วิ่งล่างแม่นๆนะครับ จะเดินหน้าต่อหรือเปล่างวดนี้นะครับ หรือว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก็ท่านไหนชื่นชอบลองไปติดดูนะครับ ตัวเลขแค่ ตัวเดียวนะครับ ก่อนเอานำไปใช้ก็พิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับ ก็ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขไปใช้นะครับ เราลองมาดูครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เราไม่สนับสนุนนะครับ การพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ลองมาดูครับสูตรนี้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ใหม่วิ่งล่างนะครับ ได้เด่นแค่ตัวเดียวนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ มามาดูกันครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้เป็นสูตรนี้นะครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ท่านไหนชื่นชอบวิ่งก็ลองไปติดดูนะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ลองมาดูครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตำแหน่งเดียวกันนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ครับ หลักแสนก็บวกกันสามครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็หน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วหน่วยครั้งที่สี่นะครับ สามตัวครั้งที่สี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ครั้งที่สี่ก็ใช้หลักหน่วยนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่ทุกครั้งนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับนะครับ บวกด้วยเลขห้าทุกครั้งนะครับ เป็นตัวทดนะครับ นะครับ มา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันบ้างนะครับ อันนี้ก็บวกกันสามครั้งนะครับ หลักแสนนะครับ บวกกันสามครั้งนะครับ หลักแสน สาม สี่ สิบสองนะครับ ได้สิบสองก็ใช้ หลักหน่วยมาก็คือเลขสองนะครับ สองบวกศูนย์ก็ได้สองครับ สองบวกศูนย์ก็ได้สองครับ สองบวกสามก็จะได้ห้านะครับ สองบวกสามก็จะได้ห้านะครับ ห้า บวกห้าคงที่ก็จะได้สิบ วันนี้ก็ลงอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ก็ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ได้สิบใช่ไหมครับ ก็ใช้เลขศูนย์มานะครับ เป็นตัวเด่นนะครับ วันนี้ก็ได้เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ได้เลขศูนย์ตัวเดียว ก็คือเลขศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ จะมาอีกหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เลขศูนย์นะครับ ก็มาออกศูนย์ศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ งวดนี้ก็ได้เลขศูนย์จะมาคู่ตัวไหนกันนะครับ ถ้าเขาเดินนะครับ จะมาคู่ตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ได้เลขศูนย์นะครับงวดนี้นะครับ ถ้าเขาเดินหน้าต่อ คู่เขาจะเป็นตัวไหนกันนะครับนะครับได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับท่านไหนชื่นชอบวิ่งก็ลองไปติดดูนะครับเผื่อโชคดีนะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อื่นใดก็ฝาก เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนได้กดแชร์ออกไปก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อจะได้ให้ ท่านผู้ชมท่านอื่น ได้มาติดตามหรือว่าได้เห็นช่องทางนี้บ้างนะครับว่าจะมีโชค ร่วมกันนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับก็จะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับได้เด่นศูนย์ตัวเดียวนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ